ครับวันนี้เดี๋ยวเราก็เอาไส้เดือนของเรานะครับ มาตกบ่อร้างกลางไร่ดูนะครับ ว่ามันจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ครับอันนี้ก็เป็นบ่อร้างนะครับที่ว่า เอ่อเขาทิ้งไว้นะครับ เพราะว่ามันไม่น่าจะมีปลาครับ แต่ว่าที่ของปลายน้ำเนี่ยมันมีบ่อใหญ่นะครับ ปลามันก็น่าจะเข้ามา หลบในบ่อนี้นะครับโอเคอันนี้เป็นบ่อเก่าไม่ไม่มีการดูแลนะครับ ผมโอเคแต่เรามา ตกดูว่าจะได้ตัวกันหรือเปล่านะครับโอเคครับ เครือเนี้
เสียงมันเนี่ยนะ
อืมเสียงมันเสียงลองมันแล้วทีนี้มันก็จะมาติดกันนะเด็กเขาเปิดไอ้นั่นไว้
เทปเทปเออบลูทูธ
เปิดเปิดเทป
ตำรวจจับนะทุกวันเนี่ย
อืม
แถวบ้านพี่ก็จับต่อไอ้เนี่ยนกกวักอะเอาเสียงไว้
มีเสียงมีเสียง
เออแล้ว เออ
กินแล้ว มีเสียงมีเสียง
เออ
กินแล้ว
โอ้อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
ตัวน้อยตัวน้อย
โอ้ปลาช่อน
มันมีอยู่แล้วปลาช่อนน้อย
ปลาช่อนน้อยนะครับ นี่ครับปลาช่อนนะครับปลาช่อน จะเก็บได้ยังไงดีเนี่ยเอาไว้ก่อน ปลาหมานปลาหมานนะครับ เหยื่อไส้เดือนนะครับไส้เดือน เอ เอฟ นะครับ ของฟาร์มูลไลท์นะครับ เหนียวนุ่มชุ่มคอครับผมนี่โอเคครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ ถอนแล้วถอนแล้วถอนแล้วจมแล้วจม ยังไงดีเรา ยังไงดีเดี๋ยวปล่อยมันงับแป๊บนึง ลากไปแล้ว
ดึงเลย
เดี๋ยวนะครับอีกนิดนึงครับ อืม โอ้ แล้วก็ตัวอะไรครับปลานิลนะครับ ปลานิลนะครับ โหรุนมากตัวนี้ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรตอนแรก ปลานิลนะครับ โอเคครับ มาแล้วมาแล้ว โอ้ ปลาช่อนปลาช่อนเมื่อกี้ปลาช่อน เออหลุดหลุดหลุด ครับก็จบกันไปนะครับสำหรับคลิปการตกปลาที่ บ่อร้างนี้นะครับก็ส่วนมากที่ได้วิทย์มาแล้ว ไม่ติดตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นลูกปลาช่อนนะครับซึ่งหมายนี้น่าจะปลาช่อนเยอะนะครับผมที่ว่าสังเกตดูก็ มีลูกคอกนะครับว่ายผ่านไปอยู่นะครับผมโอเคแล้วยังไงก็ วันนี้ผมก็ใช้ไส้เดือน เอฟ นะครับก็มันน่าจะได้ทุกหมายนะครับผมที่ มีปลาครับปลานิลปลาช่อนปลาดุกกินหมดนะครับผมยังไงก็ ลองเอาไปตกดูนะครับสำหรับไส้เดือน เอ เอฟ นะครับผมแล้วก็ ยังไงก็รบกวนกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับ เงียบจีวี สองตัว ไม่น่ากินแล้วล่ะไป